เมื่อยบ่ เอ้า <laughs> โอ้ย ย้านบ่นี่ <laughs> ย้านหยังน้อ ย้านหยังน้อ <laughs> หยอกเพิ่นทุกคน แน่ทุกคน แต่ตอนนี้เขาเจ้าก็เลิกจากไฮ่จากสวนมาเนาะ คือว่า โอ้ เลียนแถวกันมาหลาย แล้วก็ยาวมาเลยทุกคน พุ้น ตั้งแต่พุ้นมาเนาะ หลังจากที่เขาเจ้าเสียหญ้าไฮ่หมดมื้อเนาะ ตอนนี้ก็ฮอดเวลาค่ำแล้ว เขาเจ้าก็เดินทางกลับบ้านกันทุกคน นี่ โอ้ หลายอีหลีทุกคน ก็เริ่มทยอยกันสิกลับบ้านแล้วเนาะทุกคน นี่ เขาเจ้าก็จะกลับไปบ้านสะแมดหมดแล้วเนาะ นี่ โอ้ หลายคักทุกคน ย่างกลับบ้านกันเดี๋ยวนี้นะทุกคน ค่ำมาแล้วเนาะ <laughs> เมื่อยบ่ เมื่อยอยู่ <laughs> โอ้ ทีมงานเก่าเอ้ยเนาะ โอ้ ได้เห็นหน้าแล้ว สาวยิ้มนี่ แม่นบ่ บ่แม่น ไป ไป ไปท่าเด้อ ลังกันมาติ๊กๆ เนาะทุกคน บักหลายๆ หนึ่งเนาะ เมื่อยบ่ <laughs> พุ่นทุกคน ยังสืบต่อมาเป็นแถวเป็นแถวเนาะ พุ่น มาหลายๆ เลยทุกคน พอดีมื้อนี้ฝนบ่ตกแล้วทุกคน ตอนแลงนี่ ตอนเช้านะฝนตกแล้วฝนตกอีกอยู่เนาะ แต่ว่าตอนนี้มันเช้าแล้วเนาะ เฮาก็โอเคไปเนาะ นี่ โอ้ เมื่อยบ่ <laughs> เมื่อยเนาะ <laughs> โอ้ หลายคักทุกคน โอ้ มาติ๊กๆ นะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินทางขึ้นไปเทิงพุ้นนะทุกคน สิเดินทางขึ้นไปเทิงพุ้นนะ แต่ละมื้อก็จะเฮ็ดอันนี้ไปซ้ำๆ เลยนะทุกคน เขาเจ้าก็ค่ำมาแล้วเขาเจ้าก็กลับ เช้ามาเขาเจ้าก็มานะ บางคนเอารถมาฮอดพี้ได้ทุกคนเนาะ นี่เอารถจักรมาไว้นี่เนาะ แต่ว่ามื้อเช้านี้บ่เฮ็ดมา ฝนมันตกเนาะ เอามาบ่ได้เนาะ ก็เดี๋ยวได้ปะไว้ลุ่มพุ้นทุกคน ນີ້ເພິ່ນຈະຈອດລົດຈັກໄວ້ພີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າຄັນຖ້າຝົນຕົກກໍໄດ້ຄານໄປເຕັມທີ່ເລີຍທຸກຄົນ ເພາະວ່າທາງມັນຍາກຢູ່ເທິງນີ້ເນາະ. ບ້າ ແຮ ໄຮ່ຢູ່ຫັ້ນເດ້ ນີ້ ໄຮ່ຢູ່ຫັ້ນເດ້ ໄປຄືບໍ່ເຈີວະ ນີ້ ໂອ້ ເສຍດາຍໄປເຈີເນາະ. ໄກບໍ່? ໄຮ່ບັກເດືອຍວະ? ໄຮ່ເຂົານີ້ແຫຼະ. ເຂົ້າງາມບໍ່? ຈັກຄົນ?
17.
ໂອ້ ໄປບໍ່ຮອດ ຈອດບໍ່ເຖິງເສີຍເນາະ.
ຫ້ວຍ
ຢືນຢູ່ເມື່ອກີ້ບໍ່ເຫັນຊ້ຳນະ ກົ້ມໜ້າຢູ່ບໍ່?
ຢືນໃສ? ອັນນີ້ກໍບໍ່ເຫັນ.
ຢືນຢູ່ຕົ້ນປ່າບັກເດືອຍຫັ້ນ. ປາດ ປານບຸນຄົນນີ້ພຸ້ນ. ເຂົາເຈົ້າຍ່າງໄວທຸກຄົນ ຍ່າງໄວອີ່ຫຼີເນາະ ບຶດດຽວຮອດພຸ້ນແລ້ວ. ນີ້ບັນຍາກາດຄ່ອຍໆຄ່ຳຍາມແລງນະທຸກຄົນ ຕາເວັນກໍໃກ້ຈະຕົກດິນແລ້ວເນາະ ເຂົາເຈົ້າກໍກັບບ້ານກັບເຮືອນເຂົາເຈົ້າ. ນີ້ເສັ້ນທາງມາກໍຈະປະມານນີ້ເນາະ ຄັນຖ້າວ່າຝົນບໍ່ຕົກມື້ເຊົ້ານີ້ ບ່າວເທັກອາດຈະເອົາລົດມາລົງມາຮອດລຸ່ມພີ້ແຫຼະທຸກຄົນເນາະ ແຕ່ວ່າມື້ເຊົ້ານີ້ຝົນມັນຕົກເນາະ ບ່າວເທັກກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເອົາມາ ບ່າວເທັກກໍເລີຍຈອດໄວ້ເທິງພຸ້ນ ແຕ່ວ່າບ່າວເທັກຈະຍ່າງຂຶ້ນໄປນຳເຂົາເຈົ້ານີ້ແຫຼະເນາະ. ໄຮ່ເຂົາເຈົ້າງາມເລີຍທຸກຄົນ. ເວລາໄດ້ເຂົ້າໄດ້ນ້ຳ ເຂົາເຈົ້າກໍອາດຈະເອົາລົດຈັກມາຕາງນະທຸກຄົນ. ເຂົາເຈົ້າກໍເອົາລົດລົງມາຕາງເອົາຂຶ້ນໄປນະ. ສອງນິ້ວ <laughs> ວິວຖືວ່າໂອເຄເລີຍເນາະ. ບໍ່ໄດ້ຍ່າງຕາມຄົນເຂົາເຈົ້າບໍ່ທັນຈັກເທື່ອທຸກຄົນ ເຂົາເຈົ້າຍ່າງໄວເນາະ. ພຸ້ນແຫຼະ ຍ່າງຂຶ້ນໄປຈອມພູພຸ້ນແຫຼະທຸກຄົນ. ນັ້ນກໍຄືທາງກັບບ້ານເຂົາເຈົ້າເນາະ ແຕ່ລະມື້.
ตอนนี้บ่เฮ็ดก็ ย่างตามเขาเจ้ามาคนไกลก็จะขึ้นฮอดทางเส้นขึ้นเพื่อบานแล้วนะ ตอนนี้เขาเจ้าก็ย่างมาเป็นแถวเป็นซุ่มแล้วทุกคน ยกยาวกันไปพอได้ม่วนของเขาเจ้าเลยเนาะ แต่ก็เป็นตาซ้อนทีเนาะ <laughs> เขาเจ้าจะมาเป็นกลุ่มเป็นแถวเลยได้ทุกคน ย่างไปเป็นแถวทุกคน เนาะนี่โซซิมอนนี่นะบรรยากาศ อยู่ข้างๆก็จะเป็นไฮเข้าไปประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ย่างขึ้นภูมาเนี่ยเห็นภาพไปเนาะโอ้คัก <laughs> เมื่อยป่ะ เอา <laughs> โอ้ยยานมันนี่ ยานยังเนาะยานยังเนาะ เศร้าอายเนาะ ม่วนทุกคน เนาะ ไล่ไล่ไล่ นี่ ย่างทุกมื้อคือสิบ่เมื่อยเนาะ ธรรมดาเนาะ เออ คือบ่ไหวทุกคน ต้องได้หยุดเมื่อยเนาะหยุดเซาเมื่อยกัน นี่เขาเจ้าย่างไปพุ่นละบ่ได้คือบ่ไหวเนาะเมื่อยแฮง พู้น เส้นทางยังอีกไกลเนาะ เส้นทางกับพุ่นแหละทุกคน ขึ้นไปเทิงพุ่นเนาะ <laughs> สรุปแล้วเขาตามเขาเจ้าบ่ทันทุกคนเขาเจ้าย่างไวพุ่นเนาะพุ่นไปฮอดพุ่นละ เดี๋ยวเขาสิยืนอยู่นี่ฮะ เขาเจ้าจะมาอีกแหละทุกคนจักหน่อยมาอีกเนาะนี่ เมื่อยบ่ <laughs> เมื่อยอดเนาะอยากขึ้นภูทุกคน ก็ยังทยอยกันมาเรื่อยๆทุกคน ยังมาเรื่อยๆ ยังบ่หมดง่ายนะเพราะว่า เป็นจำนวนลงล่าที่ว่าเป็นแห้วมาจากไห้แต่ละร่างแต่ละร่างมาก็จะมาเตาโฮมกันอยู่เส้นเดียวนี่นะ เมื่อยบ่ <laughs> โอ้มีของแท้ด้วยนี่ นี่ ผู้ที่ว่าเอารถมาได้ก็สบายนะทุกคนยาง อันก็บ่ถึกสองวิธีสบายนะทุกคนยางนำล่างบ่ถึกมานะแสดงว่ายางมานำบ่ถึกบ่ทันนี่ <laughs> วิวก็ถือว่าโอเคเลยทุกคนเนาะบรรยากาศตอนแลงๆเป็นจะได้ไหวบ่
มาดี
สบายดี
เมื่อย
สิเมื่อละได้นี่สิเมื่อบานละได้
ไป
<laughs>
บรรยากาศยามแลงเนาะ
เออ วิวคือบ่ได้ครับทุกคน <laughs> นี่ โอ้คิวควันเนาะ ก็จะมาเรื่อยๆนะทุกคน อ๋อวิวคือว่าโอเคเลย เป็นประชาชนชาวบ้านบ้านสะแมดใหญ่นะทุกคนแต่ว่ามา เฮ็ดให้อยู่ขอบเขตบ้านสะแมดน้อยเนาะแต่ว่าเขาเจ้าก็เที่ยวเอาทุกคน เที่ยวไปเที่ยวมาย่าง ไปเนาะเมื่อยบ่ <laughs> ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะทุกคน เมื่อยบ่ เมื่อย จากจอกเนาะไปฮอดบ้านแล้วเนาะ
แม่นละ
<laughs> ก็ยังทยอยกันมาเรื่อยๆทุกคน ไปเสียหญ้าทางได้มา <laughs>
ไปสบายนะ
ยอกเพิ่นทุกคน ยอกผู้สาวเนาะ เมื่อยบ่
เหนื่อย
อ๋อมื้อหน้าอ้ายไปซอยเด้อ ก็ยังทยอยมาเรื่อยๆทุกคนพูดเนาะบ่หมดจักเทื่อเพราะว่าให้เขาเจ้าหลายนะทุกคน เมื่อยบ่ เมื่อยเนาะให้อยู่ห่างใด
พุ่น
ลุ่มๆพุ่นเนาะ อ๋อ ก็ยังทยอยกันมาอยู่ทุกคน ยังหลายเนาะคุณ <laughs> ก็จะขึ้นกองบ่ทุกคน ตะมวนเนาะ โอ้ตะมวนตะมวน ให้อยู่ทางใด
พุ่น
ป๊าดยางมาไกลเนาะ คัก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  ก็ยังมีมาเรื่อยๆนะทุกคนเนาะพุ่นทางลุมพุ่นแดแล้วก็ ทาง ไปทางนั้นก็ยังมาอยู่เนาะ ถือว่าบ่หมดจักเทื่อทุกคนคนหลายหลายหลายอีหลีเนาะ ไปทางได้มา อยู่ลุมพุ่นบ่ โอ้เสียดายตามไปหอเด้ <laughs> คนก็เริ่มทยอยลงแล้วทุกคนก็ยังมาเรื่อยๆอยู่มาเนาะพอให้ กวางอีหลีทุกคนกวางไปฮอดลุ่มๆพุ่นเนาะแล้วก็ยามแลงมาเขาเจ้าก็เที่ยวขึ้นมาทางเส้นเดียวกันนี้เนาะ ก็เลยว่าเฮ็ดให้คนแบบ เป็นแถวเป็นแถวมาเลยเนาะก็เฮ็ดให้วิวก็ งามไปอีกอย่างนะทุกคน ยังมาเรื่อยๆเนาะ ชันทริปเที่ยวให้นะทุกคนบันทึกเอาไว้นี่ก่อนนะเนาะเพราะว่า บรรยากาศก็เริ่มค่ำมาได้แล้วบอเทคก็จะเดินทางกลับขึ้นไปที่บ้านสะแมดน้อยนี่เพราะว่าบอเทคเอารถจอดไว้หั่นเนาะ ส่วนวิดีโอนี้เอาไว้อันนี้ก่อนนะทุกคน เอาไว้เจอกันวิดีโอต่อไปเด้อ